ม้าของกลุ่มไหนก็ไม่รู้แต่มันพอดีของเราพอดี
ใครไม่รู้แต่มันพอดีเนาะตึ๊ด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 
ผมอยู่ center ผมไม่มีอะไรมองแล้ว
เสร็จปุ๊บยังไงต่อ
พอเต้นเสร็จโอคิดถึงก็
ท่อนน้องร้องน้องก็เดินขึ้นมา
พอขึ้นมาคนแรก
พี่เมย์เบี่ยงไปตรงนู้น
ผมอยู่ขวา
นี่อย่าลืมนะคือปูนจะอยู่เท่าเดิม
ใช่
อยู่ที่หนึ่งไง
พี่จะมาแทนพี่ปอนแทนปอนปอนจะขึ้นมาหน้าอย่างนี้
เจอตั้งใจเอาใช่ไหมตายเลี้ยวแหละแล้วผมก็ขึ้นมาในว่ารักแต่ทำไมไม่เทคแคร์
หมุนกันเป็นสามเหลี่ยมนี้แทนที่กัน
ไอ้เรื่องมันแปลว่าเธอไม่รักกันโดดออกไปเราปอนแยก
ปึ๊บ
ใช่
แยกมา
ปุ๊บ
ขึ้นมาเลข
อยู่เบอร์สอง
ยืน
สอง
อยู่ก็เลยอยากจะขึ้นมาเต้นมาแล้วดีๆไหมขึ้นไป อยู่สามคนโอเคนะครับนะครับแล้วก็ทั้งกลับมาเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
โอเคนะครับนะครับเดี๋ยวกันสักแป๊บนึง แล้วก็ฟรีใช่แล้วก็ฟรีแล้วก็แบบเข้าท่าโซโล่
คิดถึงจังเลยไม่เจอ แล้วก็เดิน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 โดดมา
ขอถ้าไอ้ let's go นี่ใครพูดเดี๋ยวให้
คือ Let's go มันเราว่ามันต้องใช้เสียงพอสมควรเลย
ใช่ let's go ไม่จริงๆอ่ะมันไม่ต้องทำก็ได้
ไม่ต้องใช้คำว่า let's go จริงๆตอนแรกปูนคิดว่าใช้คำว่ามาจบเลย
ถ้าสมมติเรา ไม่
มาแล้ว
มาไม่ส่งแล้ว
ได้ถ้าสมมุติเราทำปั๊บถ้าเรามันหันหลังมันจะไม่ส่งมันจะไม่ส่งกับคนดู
มันนะ Let's go
คือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ปูนอ่ะ จะทำท่านี้ทัน ซึ่งถ้าปูนเปลี่ยนจากการทำท่าเนี้ยมาเป็นการพูดน่าจะทัน
ท่าอะไรพี่
ปูนต้องพูดจริงๆเพราะมันอยู่กลาง
ท่าอะไร
เปล่ามันทำออกมา
ไม่มันเป็นท่าที่แบบ ครูให้ใส่
ไม่แต่
เอาเลยงั้นก็พี่ก็พูดไปเลย
คือมัน Let's go อ่ะเสียงมันต้องแบบ
Let's go จริงมันต้องเป็นอย่างนั้นไง
ถึงตอนนั้นมันก็มาป่ะตอนนั้นใครก็มา
ลองดูนะลองดู
มันก็เหมือนกับ
ก็
แต่
วู้
ลองดูตอนซ้อมก่อนว่ามันยังไง
บูอ่ะอย่าใช้ภาพนะ วูวูวูอะไรเงี้ย
วู้
อย่า
วู้ปูนใช้รอบเดียวคือรอบที่บอกปอนว่า
รอบไอ้นี่โซโล่ใช่ไหม
ใช่ตรงโซโล่
เปลี่ยนเป็นเราว่าถ้า อยากได้คำอื่นเมื่อกี้อยู่บนนั้นแล้วแบบบูมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่คำว่ามาได้ปะ
ไม่ได้ว่ามาก็ไม่ได้มามัน
จะเอาคำว่าอะไรหรือว่าจะนับเองไม่พูด
ไม่น้องนับเองอยู่แล้วหนึ่งนับได้
นับได้ สรุปปุ๊บลืมเองจ้า
สี่แล้วก็วิ่งเข้าห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ตึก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 แล้วเข้าบล็อกเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
คือคราวนี้คนดูมันใกล้มากขึ้นไง
ใช่ใกล้แบบหูแบบสุดๆอะ
เราเล่นอะไรได้มากตอนที่แบบ พูดอะไรได้แล้วว่ามันพูดได้เดี๋ยวลองถามครูเดี๋ยว
ลอง
ค่อยไปปรึกษา
พูดอะไรได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้รันทู
ครู
โอเค
อะไรโอเคก็มาปุ๊บ
ก็เดินเดินตรงนี้ตรงนี้ยิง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 โอ้ยตอนนี้หาตะกี้ตั้งใจเดินขึ้นมาแล้วเดินเดินเลี้ยวแล้ว
จะบอกว่าท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ย มันจะยืนอย่างนี้หน่อยนะ จะยืนอย่างนี้หน่อยนะเพราะว่าจะได้ไม่เหยียบขากัน เนี่ยคือปูจะ
อ้าวไม่ยืนเรียงเหรอเขายืนเรียงกันหมด
ยืนเรียงยืนเรียง
คือยืนเรียงแหละแต่พอยืนเรียงปุ๊บอะขามันจะซ้อนกัน
ไม่โดนนะ
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
คือทุกครั้งอะทุกครั้งที่เต้นอะ คือมันจะเหมือนยืนเรียงใช่ปะแต่ปูนจะหลังมาหน่อยหนึ่งเพื่อให้ขาปูนอยู่หลังขาทุกคน
ไม่แต่ที่จริงมันก็ไม่โดนมันเหลือเยอะเลยนะที่อ่ะจริงไม่รู้อ่ะก็ลองดูลองดูลองดู
ก็แล้วแต่เดี๋ยวลองตาม feel แล้วกันตาม feel อันนี้เดี๋ยวดูให้
แล้วก็ดึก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 ใส่ก้นขึ้นมา
แล้ว
แล้วพี่ปูนก็ร้อง
ถึงกันปูนมาหน้าสุดแล้วใครไปไหน